อย่างนี้นะอาจารย์ถ้ามัน
คุณพ่อที่เคยขับเกวียน
ถ้า วัวมัน เป็นแล้วนะ เราฝึกเป็นแล้วมันจะไปเองได้นะ
อ๋อ
มันจะไปเองได้นะเราไม่ต้องนั่งขับมันก็ได้
ครับ อ๋อ
กำนิ่มพ้องปลอยกระใบแจ้งจะดอกกำนิ่ม นี่ดอกนิ่มอ้าวออกไป
ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการมาชมเกวียนโบราณนะที่ บ้านสนวน
ก็ต้องด่ากลอน
พ่อยนต์เคยขับเกวียนไหมครับ
เคยครับเคย
เป็นไงบ้างเกวียน ก็ในยุคนั้น
ชาวบ้านแต่ก่อนไม่มีรถ ก็ใช้เกวียนเป็นพาหนะ ไป
อืม
ขนข้าวมาจากทุ่งนา
ครับ
ครับขึ้นยุ้งขึ้นฉางก็ เอาเกวียนนี่แหละ
ทำทุกอย่างแล้ว
ครับ
พวกไม้พวกอะไรก็ตัดไม้ตัดอะไรก็ขนกับเกวียนแล้ว
ครับ
ไม้ตะโกน
อันนี้ถ้ามีไอ้ตะดอจังกรองเนาะ
อ๋อ
มาใส่ด้วย
ถ้า เป็น บ้านบึงเหมือนนั้น เขามีแต่โดจากกรอง
บ้านมาอุ่น
นู่น พวกประมาณ
อาจารย์
ครับ
ทำไมเขาจึงต่ออยู่เนาะเนี่ย
อ๋อริมเนาะ
เขาทำยังไงคะ
เขาใส่ลักไม้นะ
เพราะมันใช่นั่งเลยแน่วันมันชาเอ้ย
อ่า ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศของเกวียนโบราณ
แล้วก็มีทาง มหาอะไรเขาเดินหน้าเขา ควบคุมดีนะเขามันไม่ใช่เล่นนะนี่นะประวัตินะ
นี่
สาวสวยๆกันนั่งอย่างนี้เลย ไปเลยอาจจะต้องเดียว
นี่คุณแม่วิไลนี่ ครับ อ้าวคุณพ่อล้นสาธิตแหมสาธิตเองเลย เป็นบรรยากาศนะย้อนยุคนี่ก็เป็น ความสนุกสนานของ
จ้า
ครับ
ดักขนมมวยสมัยก่อนนะนี่ ไปเอาผู้สาวพวกอะไรมาเขาแต่งไอ้เนี่ยเวียนนี่แหละ
อ๋อ
ประวัตินะผมรู้นะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกนะ คือ ผู้สาวบางคนนะเขาไม่แต่งงานดีนะเขาอาจจะไปเอาวิ่งมาเลย
ครับ อ๋อ
ก็แต่งเกวียนไปเอามา
อ๋อ
อันนี้ประวัติที่ผมเห็นนะ
อ๋อครับ ครับ
ที่รู้ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกแต่ก็ต้องแต่งอย่างดีนะ
ครับ อ๋อ
แล้วเกวียนหน้าก็มีเกวียนหลังก็มีนะควบคุมภัยนะมันไม่ใช่ธรรมดา
ครับ อืม
นี่เขาเรียกเวียน
นี่ นี่โบราณ
ครับอ๋ออันนี้เขาเรียกเกวียนประตูนี้ภาษาเขมรใช่ไหม
ประตูเรียนนี่ประตูหลังคาเนี่ยแหละ
อ๋อ ประตูอ๋อประตูหลังคา อันนี้สำหรับที่กันแดดกันฝนเนาะ
ตากแดดตากฝน แดดกันฝน
จ้า ที่พวกเขมรเขาขับมาขาย
อ๋อ
สมัยก่อนอ่ะที่บ้านโชค
ปลาร้าประจอมตะโกนอ่ะจ้าเอามา
อ๋อ
ขับไปในเมือง
ขาย
ครับ
สมัย
จ้าเนี่ยสมัยแต่ก่อนเขาเอานี้แหละมาเขมรอ่ะ
อดนะ เอาเงินกี่เต้นี่ให้เติม
ครับเขมรอ๋อปะตุร
จ้า เขมรอ่ะ จ้าประตู
ไปซื้อปลาร้าปลาแดง
อ๋อปะตุร
จำเส
สมัยก่อนขับแบบนี้แหละไป
จ้า พวกเราทำพวกเราทำ
อ๋อ ประเตปะตุร
กรอง
จ้า
อ๋อถ้าแบบนี้
เตียนกรอง
ประเตกรอง
จ้า
ภาษาไทยเราก็เกวียนและเป็นกรงลักษณะคล้ายกรง นะ
นี่ด้วยนะมีกล้องด้วยนะ
เอ๊ะยอมเย็น
จ้า มี
กรอง
ไม่อย่างครั้งมีเมียนมุ้ยบาแซเตียมมีเมียนเองเตรียมเป็นชาติโลนี่ปะเน่ตะ
วัวเทียม จ้าเทียมทำไม จ้างไปเที่ยวละ 5 บาท
แต่ที่ฉันรับตัวเจียนรถกระหม่อม
อ๋อ โอ้ อันนี้ นี่เขาเรียกว่ารู้จริงเนาะ
จ้า
โอ้รู้จริงก็คือในยุคนี้โอ้
เคยเห็นแล้วจ้าเคย
ครับ
กระแสเตี้ยมาจังครั้งวิเจริญเนาะ
เห็น จ้า จ้าจ้า
ตามนี่
อ๋อ
จ้าเออใช่ใช่
ตามนี่ตามนี่ หรือรัง
เที่ยวละ5 บาท
ถ้าวัวตัวไหนดีมันจะชื่อโมเลยไปถ้าวัวตรงไหนมันเก
แม่
อันนี้
มันก็ตูดมันเซงไป
อันนี้แบบเขมรหรือคอนเขมร
จ้าจะทนเขมรอันนี้
คอนเขมรหรือคอนโซยัง
จ้าแต่คนก็อยู่แต่เขมรมีก็มีหมดเจ
อ๋อเขมรเมียน
เขมรก็
เรายืงกี่เมียนตระกูลกี่เมียนให้ตระกูลกี่จึงครั้งกระแสเตียม
ต้องโห จ้า จ้า
อ๋อ
จึงครั้งคือเวียมวยแสเตียมเวียจึงครั้งเจริญมันดอกมันเยอะ
ยืนเคยสับครบเลย
ครับ
มีหลายดอก
พอเราเห็นทุกอย่างแล้วพวกเมียนพวกอะไรเนาะเห็นแล้วทุกอย่างแล้ว
ใช่ สมัยให้สมัยยมกี่แสนนะกี่แสนตำแหน่งกี่เนี่ยฐานะกี่เนี่ยล้อกี่แสนกี่ถ้าสินทึกสนับบีเมียนแสนงกี่โปรยเต้เฮ้ยกี่เธอแสนงปีร แสนงมวยขนมเน่เจนซ้ำแสนงข้างร้อยค่ะแสนงมวยกระดาษตำแหน่งปากกานี่ยมเนี่ยจัดระเบียบงานแต่
งานแต่ง
กี่แสนงก็
อืม
กี่เมียนคือมนุษย์กี่อ้อยจะเปียจึงกลางเสตียมแทนประเทศนะดอร์มุนขันหมากที่จะเอาไปแต่งให้เขาก็
อืม
เปียรู้รับ ไป มีทุกอย่างเลยจ้ะ
อืม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศด้านนี้นะครับ โอ้โห ภาพนี้ด้วย
หิวยาแล้วหิวยา
โอ้ยผมขับรับจ้างครับอยู่
นี่อดีตพลขับ
อะไรครับ
เกวียนเมื่อก่อนนะฮะใช่ไหมคุณพ่อโชคเพียง
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศที่ขับเกวียนในยุคนั้น
โอ้ ตอนที่สมัยผมขับเกวียนนี่ มันไอ้บางตัวนี่มัน เรียกว่าภาษาตรงที่เราว่าแกะกันมันไปไม่เสมอไอ้ตอนนั้นก็แยกไปอย่างนี้อันนี้มาอย่างนี้ก็ต้องแทงไอ้ตัวนี้
ครับ อืม โอ้
บางครั้งก็ตกใจมันก็พาวิ่งเตลิดเปิดเปิงเลย ก็ว่าจะเอาอยู่ก็นานพอสมควร
อ๋อ
ขับเวียนต้องมีไม้ตี ไอ้นายช้ากว่าตีเท่านี้
มีความสุข
ไอ้นายเร็วกว่าก็ค่อยดึง
คอยดึง
ไอ้นี่ไปตันตีเท่านี้
ไป คนข้าวห้ากระสอบ
แล้ว อ๋อ
5 กระสอบได้20 บาท
อืม
บาท
เป็น ไม้อะไรไม้แหลมหรือเปล่าหรือไม้ธรรมดา
ไม้ไอ้เครื่องตีเขาเรียกไอ้ต้นไม้อะ
ต้นไม้แล้วก็
อ๋อไม้ตีนะ
ต้นไม้เขาม้วนเป็นเส้น
เอาไอ้ตะปู
อ๋อ
ๆแล้วก็ทางนี้ใส่ตะปู
ตะปู
ตะปูด้วย
เพื่อแย่
นายดื้อนี่แทงเลยพวก
แทงเลยอะไรยังตะวันนี้เลย
อ๋อ
ดื้อมองโคลนแทงเลย
พอแทงไปเนี่ยมันเข้าไหมฮะ
โอ้แทงปุ๊บมันก็เจ็บมันก็ไปเร็ว
เจ็บ มันนิดนิดอ๋อเป็น ไม่ลึกนะฮะอ๋อ
ตัดสั้นๆ
ถ้านายไปเช้าก็แทงเลย
ตัดสั้นๆถ้ามันแหลมแล้วก็ตัด
มันเจ็บมันก็เร็วไป ไอ้นายเร็วกว่าดึงค่อยๆดึงเชือกไว้ก่อนรอไอ้คนไอ้วัวที่ไม่ค่อยเร็วอ่ะ ถ้ามันช้าเกินไปแทงเลย
แทงเลย ไอ้เราคนชอบแทง
โอ้ผมขับเกวียนมาจนตั้งแต่อายุ15 ปี
แล้วไอ้ฝุ่นก็คลุก โอ้ขาวหมดเลย
ถ้าจะไปทางซ้ายมือต้องดึงวัวทางซ้าย
ครับ
และนั้นมันหมุนตาม ไปทางขวาดึงทางขวา
ได้ยินที่เราพูด
ต้องให้คนในยุคนั้นเนี่ย ที่ได้ มีความผูกพันกับเกวียนเนาะได้ พอเห็นปุ๊บนึกถึงบรรยากาศเลยใช่ไหม
ถึงเลยโอ้ยผมขับจนตอนนั้นอายุน่าประมาณสัก 20 กว่าๆนี่เลย
ผม บอกแล้วว่าผมขับเกวียนรับจ้างมาตั้งแต่อายุ15 ปี
ขับหลายปีเลย กว่าจะหมดยุคกว่าจะหมด
ครับ
กว่าจะหมดยุควัวยุคอะไรนี่แหละ
ครับยุควัวยุค
รับจ้างเขาโดด
นี่ภาษาเขมรเขาจุนตัว
ถึงตัว
นี่ไม้รองเขาจุนตัว
อันนี้คือไม้จันตวนแล้ว
ไม้ตัว
ครับ อันนี้คือนิ่ม
นี่ ก็เอาไว้สำหรับค้ำเกวียน
ทำเพื่อเวลายุดเราถอดนี่มา
เขาใส่
รองไว้
ตรงนี้
ครับอ๋อใส่ด้านหน้า
ใส่ตรงนี้
เราจะมีเชือก
เวลา
มาใส่ด้านหน้านะครับ
ดึงอย่างนี้
เชือกห้อยแล้วก็
เขาเจาะแล้วห้อยทำเชือกเป็นวงกลมแล้วก็
เชือกห้อย
ทำวันได้ 50 บาท
เอานี่มาใส่
อันนี้นี่เขาเรียกกำนิมนี่นะ
อ๋อ กำนิม
กำนิม
เวลา
เวลาใส่
ใส่แล้วก็คล้อง
ถอดแล้วใส่วัววัวใส่คอวัวเสร็จแล้วเอากำนิมเสียบแบบนี้
ใส่ อ๋ออย่าให้มัน
อย่าให้มันหลุด
หลุดนะฮะ
มันหลุด
นี่
เขาเรียกกำนิม
กำนิม
กำนิ่ม
กำนิม กำนิมนี่ภาษาเขมรเนาะ
ภาษา
ภาษาไทยอะ
ภาษาไทยมีอะไรเนาะ
ภาษาไทย
เขาเรียกนิ่มเนาะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกนิ่ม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 
นิ่มนิ่มจิตนิ่ม
นิ่ม
เตียก็รุดดะกำนิ่มปจร
บางจุดนี่ก็จะเป็นหัว
กบาลกระปือ เรากบาลกระ
กบาลกระปือ
หัวจระเข้
หัวจระเข้ใช่ไหม
แต่พวกเขาตู้
ฝั่งนี้
นี่หัวจระเข้
เบิกกบาลตู้เรากบาลตู้
อ๋อกระบาลตู้
นี่คือตู้เวียนตู้
นะหัวเรือ
เนี่ยจังนี้ไปเริ่มตู้
หัวเรือเนาะ ภาษาไทยก็หัวเรือกระบาลตู้
ตู้ระเต ตู้ระเต
ถ้าตอนไปยกข้าวขึ้นยุ้งต้องมีคนคอยอยู่ตรงนี้อย่าให้มันบ้าไปโน่น กดไว้ นี่ตอนลึกเราตอนไหนตอนยกบูเจ๊งต้องกดไว้นะ
อ๋อต้องกดไว้
สามคนก็ยกไปคนหนึ่งก็ส่วนมากจากคนแก่ก็ต้องมา ยืนอยู่อย่างนี้เลย
เนี่ยจาก ครับ เป็นบรรยากาศของจากผู้ที่ใช้เกวียนจริงใช้งานจริงนะฮะ
ถ้าคนแก่แกยกไม่ได้พูด โอ้วันไหนได้ไปคนข้าวเขาได้กินแกง
ครับ
ช่วงนั้นไอ้รุ่นเรามัน แกงยังหายากเนาะ
<laughs>
นี่ก็เป็นเลขกระดาษ
เรียกกระดาษ
แลก แลก
กระดาษเท่ากับกระดาษลาซีมนู่น
แลกแลก บอลบ่
บอนแกงบอนกับไก่
กระดาษ อ๋อแกงบอล
แล้วเขาก็ใส่ไอ้มดแดง
อืมครับครับ
อร่อยสุดๆ
แล้วก็ส่วนมากเหล้าโท
อ๋อ อ๋อ
เหล้าโท เหล้าโทมีแต่เหล้าโท
หรือเราโท
ครับ
นี่นะจุดแรกก็จะเป็นจุด โรงเกวียนเห็นบรรยากาศนะครับของผู้สูงวัยแล้วเนี่ย ก็ประทับใจมากนะครับได้
เจน
ย้อนรำลึกนะฮะถึง อดีตที่ผ่านมาด้วย
นี่เขาเปรบัง
อ๋อนี่ไปบังนะ
เปรบัง
บาง
อันนี้เปรตก
อ๋อ
เมียนบัง
ตัวละตัวรนวงเวีย
ครับ
เหมือนในพิธี พอครูมาแล้วก็ส่วนมากก็เรียนก็เป็นบางคนเป็นอย่างนี้นะ
สมัยแต่ก่อนมีแต่ไม้นะยังไม่มีเหล็กรองอย่างนี้
มันไม่ใช่เป็น
ครับ
ที่เจาะที่อะไรประณีตจนแปลกปลา
โอ้ปริญญาเธอบ้านจนตรองเนี่ยมอดอะไร
ลายล้อนะ อันนี้ยี่สิบ ไม่ตกไม่กลัวตกเลย
คือมนุษย์นะมันเรียกว่ามนุษย์โสมนุษย์เท
ถ้าไอ้แบบ แบบไม่มี
อืม
โวมนุษย์เปโตมนุษย์เดชัน
นี่แหละจะ ได้
เราเป็นคันมนุษย์เทว
สบายมันไม่กลัวตก
อ๋ออันนี้แบบกรงเนาะ
คืออนุรักษ์ ครับ
แต่ไม่ต้องกลัวตก
ไม่ต้องกลัวตก แต่
อ๋อ
เอาเสื่อปูแล้วก็นั่งเลย
คนข้าวเขาจะมีไอ้
ไม่หาง่ายๆนะ
มีครูมีทางด้านถ้วย
นั่นฟาง
อืม
ข้าวจานก็ขับไปนาเลยนี่
แล้วก็ตัวนี้ก็พระโบเนี่ยอยากให้
โอ้เจนสะสมมาเอง
และพัฒนาให้ดีขึ้น
มือ
เราจะ
นี่เป็นโรงเกวียนของบ้านสนวนหมู่ที่ 6 ตำบลบึงอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ
เวลามีศพมีคนตายก็ต้องใส่นี่เลย
อ๋อครับ
ต้องแต่เชี่ยว
ครับในวิถีชีวิตนะนอกจากนี้ยังใช้งานนี้จะเป็นในเรื่องของงาน
เชี่ยวนะอันนี้ไอ้ยกตรงเลย
อวมงคลนะครับงานศพก็จะ ใช้นะครับในการใส่โลงศพ
เอาช้าง คนก็ลากไป
ก่อนที่จะไปเคลื่อนไปสู่ฌาปนสถานหรือป่าช้าในการประกอบพิธี
พระขึ้นคนลากเนาะ
ต้องจะเที่ยวเอาช้างลากเลย
แล้วก็จะ มีพระ ซึ่งเป็น
พระยืนขนาน
ขึ้นขนาน
พระขึ้นขนานนะครับ ครับ
ทุกวันไม่ได้ขึ้นขนานขึ้นรถเนาะ
ในการสวด
สมัยแต่ก่อนมันไม่มียาฉีดยาอะไรถ้าพระถ้าศพไหนอยู่หลายวันมันก็มีกลิ่นพระก็ต้องปิดปากปิดจมูกไม่ใช่มียาฉีด
ครับ ครับ อืม
2-3 คืนมันก็กลิ่นมันก็ออกมาแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีไอ้ผีรถชนเหมือนกับอย่างนี้เนาะ
พระทรมานที่สุด ใช่
รถไม่ค่อยเยอะแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ
ครับไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ
เรื่องทางถนนรถชนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เมื่อสมัยก่อนใช่ไหม
พอเราใช้เกวียนนี่แหละ
กลัวมีกลิ่นยังไงพระก็ต้องปิดจมูกไปถึงวัดซักจีวรซักอะไรก็พับไว้ 2-3 วันก็จะ
ครับ ครับ นี่ก็จะเป็น ในเกวียนที่สะท้อน
เข้าไปแล้ว
นะครับถึงอดีตในวิถีชีวิตของ
ไปเข้าไปแล้วมา
ชาวบ้านนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ผมนี่แต่ก่อนยังตื่นเต้นเห็นเกวียนยังอยู่
ไปแล้ว นี่บ่เมียนกูยืนของจีส้มจีเตาเวลาเยี่ยมเกวียนไป บอดก่อน
อาจารย์
ครับ
ไม่ได้เจ้าของเกวียนเลยนี่
ครับ อ๋อ
พอเห็นเกวียนนี่
เรามีใช่
ยังเสียดายของเก่า
นั่นแหละเสียดาย
มีเมียนเกวียนแห่เวียนเด้อเนาะไปเด้อ
มีเกวียนแล้ว
มีวัวมีเกวียน
ขับได้นั่น
ครับก็ นะครับเราจะไปชม จุดอื่นต่อนะครับวันนี้ก็เกวียนโรงเกวียนจากคุณพี่ประยูร พริ้งเพราะก็ขอขอบพระคุณนะฮะ โอกาสหน้าก็คงจะได้แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้ชมบรรยากาศนะครับของการชม โรงเกวียนหรือแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็ คุณประยูร พริ้งเพราะนะครับ
เนี่ยสร้างความหัวเราะให้คุณพ่อคุณแม่แบบสนุกสนานแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
ครับ
ได้เห็นพ่อแม่ได้มาเห็นแล้วมีความสนุกสนาน
ของที่เราเคยใช้เนาะ
ถ้าจะแต่งงานก็ต้องลากเกวียนไปทั้งหมดเด้อพวกแม่มาช่วยเรา นานเห็นไหมเห็นไหมเจ้าบ่าวก็ขึ้นเกวียน แม่กลับแล้วนะจ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้าจ้า ได้เอาออกใหม่ไหมคะ นี่ว่าเมียนกู ติมตัววานเลย
เด็กแม่
จ้าแม่ใช่เอาแม่
แม่
พอดี